ถามหนูหนูก็ไม่รู้ว่ามัน แกแบบไม่พอใจอะไร แต่หนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง ที่ ผู้ใหญ่ถ้ามีปัญหากัน ถ้าผู้ใหญ่ไม่ชอบหรือ ไม่น่าจะมาลงกับเด็ก ไม่หรอกบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าใครแจ้ง มันก็อาจจะมีหลายสายหลายคนก็ได้ แต่ตอนที่หนูรู้เรื่องหนูตกใจมากเลยนะ ศูนย์พร้อม เหลือกตาขึ้นเลย
อุ้ยมีสองชั้น
แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้
อุ๊ย เจริญอาหาร เอาคือว่าตัดคาบตัดหยัง
ฮะ
คือว่าตัดคาบตัดหยัง
มันกินมันประโยชน์ตรงไหน
ถ้าบ่ดังก็บ่มีคนร้องเรียนครับ
นางก็คาบอีก
เอ้ย เอาเวลาพู้นไปพัฒนาสังคมให้มัน น่าอยู่ ไปเบิ่งไปหาเบิ่งเด็กน้อยนำเขาเจ้าลำบากนำหยัง
พลังงาน 1,700น้ำตาลสิ
มีพ่อมีแม่จั่งซั้นจั่งเป็นตาโทรไปเออ
ไขมัน 77
โทรไป
โซเดียม750
สวัสดีค่ะ ช่วยไปดูน้องคนนี้หน่อยค่ะ น้องเขานอนอยู่ใต้สะพานลอยอิหยังซี้น่ะแหมนี่คือต้องโทรไง ใช้โทรศัพท์เป็นประโยชน์ เอาผู้ใดฟังเพลงแอนอรดี
เก๋ฟิว
บ่เคยฟังติฟิลบ่เบื่อติฟิล
เอาเขาใส่แทนเสียง
เอา วันวันหนึ่งได้ทำอะไรไหม ทำค่ะ นอน เจ้ากรรมนายเวร เอาทำไมคนไม่ออก ไปไหนเลยอ่ะ อัดหน้าจออยู่เหรอ เอ้ยหวาน
ไม่หมดแล้วครับมีสองชั้น
ฉันเปิดดูแล้ว ได้เยอะมาก
เยอะมาก
คุกกี้ได้เยอะมาก ถ้าเราดูแลไม่ดี ก็ค่อยว่าเนาะแต่อันนี้มันก็ กับบ่ได้อยากเว้า บ่ได้อยากย่องเจ้าของแหมเบย มันก็ต้องแบบเบิ่งเบิ่งเองดูกันไปเรื่อยๆ ผู้ใดอีหลาเด้
พี่ปาล์ม ไม่ไปโฟกัสไม่เบื่อไม่อยู่ สวดมนต์
คิดถึงค่ะ
สวดมนต์ให้พี่บีฟัง
อ๋อ นอนยัง
ยืมสายไทซีหน่อย
มาค่ะนอนอยู่
ยืมสายชาร์จไทซีหน่อย
เอาท้องคือห้องเมื่อกี้นี่ คืออิหยัง
แต่งอยู่บอกที่ขาดแก ต้องแต่งบอก
ไป
แต่งอยู่บอกคือขาดแต่งเอาแต่งดอก
โอ้ยนอนหลับแล้ว นู่นน่ะ นอนแล้ว เรียบร้อย เล่นกับพี่นิลิน ยายแตนก็เหมือน แอนนี่แหละ เป็นคนโปกโปกเว้าโปกโปกปักปัก คิดจั่งใดก็เว้าจั่งซั้น
ก็จะไปจะสอบจะอะไรที่นี่บ้าง
หลับแล้ว ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เอ็นดู หนูไปบางทีหนูไปแบบขึ้นเหนือล่องใต้ทุกคนก็แบบยังถามหาน้องอะไรเงี้ย อยากเจออยาก ก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะ ที่รักนะคะเอ็นดูช่วยกันดูไปอย่างนี้แหละค่ะ ให้เขาใหญ่ขึ้นมา หนูก็ลุ้นอยู่ว่า เอ๊ะอีกใหญ่ขึ้นมามันจะเป็นหน้าตาจั่งใดวะ พอได้บ่เหงาเนาะ ขอกำลังใจหน่อยครับกำลังจะต้องขึ้นฝึกคลินิกที่ยากที่สุด ไม่มีอะไรที่ยาก พูดกับตัวเองเลย ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แต่ต้อง อดทนพยายามหน่อยนะ พี่รอดูอยู่25นี้งานเลื่อนใช่ค่ะ อันตราย โตมาคงน่ารัก เราอยากกระถือตีเท่านั้นล่ะ <laughs> แม่เบอร์เจ้าหน้าที่ ไอ้นี่ไง ศูนย์ใหญ่อะเขา search ดูใน Google ก็ได้
งานที่ชนะ งานใหม่
แข่งแล้ววงโปงลางแข่งแล้ว
อืม อยากขายกันมากับเขา เป็นหนวดผู้ชาย
ซ้อนน้องใส่รองเท้าเบอร์อะไรตอนนี้
ที่มีบัตร
หนูก็ซื้อเผื่อแบบ ไปถึง ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ26แต่คือ29ถึงรองเท้าถึง29ก็มีที่บ้านนะคะ หนูซื้อเผื่อไว้27 28อะไรเงี้ย มันใหญ่ไว้แป๊บเดียวหนึ่ง ซื้อตรงใส่ไม่ได้ดอก เสื้อผ้าก็110 120ตอนเนี้ย110
หวานนะหวาน
Up to you อมตะนะคะพรุ่งนี้ เป็นร้านยังไงเลอ ผับ พี่แอน ครับ ดูหน้าก่อน น้องน่ารักมาก โครงสร้างเขาดี เอาเพลงนี้ออกจากหัวหน่อย แต่เป็นเวอร์ชั่นพี่ใหม่นะ แย่จัง
แย่จัง
น้องเวฟคือได้ลงเวทีรักษาเสียงค่ะ หนูจะไปแล้วนะคะทุกคน เจอกัน บายบาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ส่งกำลังใจให้ทุกคนด้วยเหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดี มีอะไรก็ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรก็มองให้มันเป็นเรื่องปกติ เรื่องธรรมชาติธรรมดา
แล้วก็หมอลำก็ต้อง
เชื่อว่าในโลกนี้
หันหน้าใส่ลำโพง หมอลำวงใหญ่อ่ะ
มันไม่ได้มีแค่เราหรอกที่
กับลงใน TikTok อะบ่ได้ยินเสียง
กำลังเผชิญกับปัญหาอยู่
ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียงหมอลำใจเกินร้อยไปให้ครับ
หนูก็มี
เสียงดังบ่ครับ
หนูก็มี แต่มันก็ มันสิไป อันนี้ก็บ่ได้ บางอย่างก็เป็นเรื่องของเวลา บางอย่างก็เป็นเรื่องที่แก้ไขยังไม่ได้ ก็ต้องรอถึงจังหวะ ถึงช่วงมัน ถึง อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยจะแก้ได้ หรือบางอย่างมันก็ ถ้าแก้ได้ก็แก้เลย จะได้มีเวลา
ฉันสั่ง
มีความสุขไวๆ
แห้ง
นะคะ